กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ Arunee Chumjinda รหัส สามศูนย์ห้า วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ข้าพเจ้า Arunee Chumjinda ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่ออักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุเนหิธารามาโนธานิปารมิหิจทิสติ ยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคันเฉินตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมกทัง สักเคกาเมจารูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนาคาหาเนเคหาวันทุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลาทเวสเมยคาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโรอายัมพทันตาธรรมสวนากาโรอายัมพทันตาธรรมสวนากาโรอายัมพทันตา บทสวดปุพพภาคานมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดติรัตนปชามคาถา พุทธานเมรัตนภูตสรีรจิตตังธัมมังนเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยคาวะสัปปวตัง อสุมิตยัมหิปีตเถวยถาดิทันเท เอกังวินาตถิตเรสมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเลนจตาภูปาตุภูตัง คัมภีรยามิสยังอติทุสัทถังวินยูหิปทิตะชเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกาทันจุปาลพนียังเกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายาตายานาเมหิเยวชนะตายาสุวิสุตัมปิ สมุปสตังมนสิสุทธปสาทฐานังปุญญาธิกานะ มะสมุตตมะปุณณะภูมังทุกขาปมุญจนะมุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุวรมาอภิปูชเนยยังนิพพานาสัจฉิกริยายุปานิสายถังสัมมากิเลสมะลาโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมานียมเนวะ ตัสมาหิตังติรตานังสรนังคตัมหะ รันตินวิทังคณเนสุนามัสมนาปูเชมาจาปิสสตางสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสถารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหนตุโยเจทาธรรมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตราพิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร นมการสิทธิคถาโยจักขุมาโมมหาลาปกาโทสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานมามิโลกัสนาทันจวินายกันจตันเตชะสาเตเชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสัตถุทาเสสิโลกัสวิสุทธิมัคขังนิยานิโกธรรมทราสธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานมามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตจะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุกตานุโคโยโลกัสสปาปูปากิเลสเชตาสันโตสยังสินสันตินิโยชโกจะสวาขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตจะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทสวดนโมการะอัฏฐคถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิทนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัทสารตนตยาสสาทุกังนะโมโอมกาตีตัสสตาสาวัตถุตยาสปินะโมการปภาเวนะวิคันฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการสเตเชนะเวทิมหิโหมิเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกัปปลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสันถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิเปตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนะเอตทโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกัปปลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุกปสังกัมเมยามะอุปสังกัมมิตวาภควโตสันเกปัจเจกคาถาภาเสยามติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามาภลวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสารยะปสาริตังวาพาหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุตราหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขปราเทวตาภโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวเนตานิคเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขปราเทวตาภโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาขีนังเชตวาปลีคัง อินทขีนังโอหจมเนชาเตจรันติสุทวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภคโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรังคตาเสนะขะ นาเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจายเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทธนาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรเมวะเทวตาสันนิปติตาเหสุสยถาปีมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธนาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปีไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปจัสโสสุงภควะเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยะถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหันสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปจัสสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตาโตอมันติยสัทธาสามเกศาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตชนะทภิกขโวเตจะอัตปมังกรุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทัสนะอเปเกสตมัทคุงสหัสสะอัทสตริงสตเอเกสหัสสนะอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุทธอหุงตัญจสพังอภิญญายาวายายาไววัคคิตวานัจักขุมาตโตอมันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเยวหังกิติยสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิลวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังสัสหาสาเหมวตายคานานันตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังสัตตคิราติสหัสสายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังอิเจเตโสรสสหาสายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนัง เวสามิตาปจัสสตายคานานันตวันโนทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสันนิเวสนังพิญโยนาสตสหสังยคานังปยุรูปสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปะคาสมติงวนังปุริมันจัทิสังราชาทัตตรัตโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตสัพพเวนธนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังคักขินันจัทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตสัพโพอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนัง ปัญชิมันจัตทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานะอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิดสะโพอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังอุนตรันจัตทิสังราชากุเวโรตาปสาสติยคานะอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิดสะพโหอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนัง ปุริมาทิสังทตารโททักขิเนนาวิรุณหโกปชิเวนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตจมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทลมนาอาทังสุวรรณีกัปเลวัทเวเตสังมายิวิโนทาสะอาคูวัญจนิกาสทา มายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจากกินุมันถุนิมันถุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจมันจลิจิตเสโนจคันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพารุสุริยวัจสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหาราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมิติงวนัง อาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกาลกัมพรสตระอาคูปยคาสหยาติพิยามุนาทตราธาจะอาคูนาคายสัสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามชปตาจิตาสุปนาอิติเตสนามาอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปนโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสรณามากังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานเวคสาเวปาจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหสตันจะภลิปุตนันสเพวโรจนามกาสันนหิตวาภรินเสนังราหุพัทมุปาขมุนสมโยธานิพันธเตภิกขุนันสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตทัคขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมเจสาสหเมตากรุณากายิกะอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานันตวดิโนทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจทุเวยมาจนสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคิตานาคาตานิปุรคิตวะอาคูมันทวลหกาวสุนางมสโวเสโถสโกปาคาภุรินทโททเสเตทัสถากายาสเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนัง อัทคูสหภูเทวาชามาคิสิคาริวะอริตกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสโนวรุณาสหธรรมาจารจุตาอเนชกาสุริยะรุจิระอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานันตวันนนทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาคินทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานันตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสธรรมตาหารัคชามิสกาเจยสัสสิโนทังยังอาคาปชุนโนโยทิสะอภิวัสติทเสเตทัสถากายาสเพนานันตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนลัมพิทการามาเสถาโชติมาจะอาสวา นิมารติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทเสเตทัสถากายาสเพนานันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสโนโมทมานาภิกามุภิกขูนังสมติงวนังสัตเตเตเทวนิกายาสเพนานันตวนิโน นามันวะเยนะอาคชุงเยจันเยสติสาสหปวุทชติมาคีลังโอคาตินามนาสวังทักเคโมคาตรังนาคังจันทวะอสิตาติตาสุภามาปรมโตจัปุตตาอิทิมโตสหสานังกุมารโรติโสจโสบาคาสมิติงวนัง สหัสพัมมโรกานัง มหาพมาพิติทติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยสัสสิโสทเสถะอิสระอาคูปเจกวสวัติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพภิกเตสินเทเทเวสภามเกมารเสนาภิกามิกันปันสากันหสามันเทียเอทาคันธาพันธาราเคนาพันธมุทโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิปานินาตมลาหาจาสรังกตวานาเพระวังยะถาบาวุสโกเมโคธนยันโตสมิชโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะวาวคินวานาจักขุมาตโตอมันติสทาสาวเกสาสเนระเต มาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตมังมกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิชยุงสเปสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดมังคลังสุตังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคารมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินิโยจะสุขิโตสุภาสิตาจยาวจะเอตัมมังคารมุตตมังมาตาอิปิตุอุปทานังพุทธทาระสังขโหอนากุลาจกรรมันตาเอตัมมังคารมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังขโหอนวัชชานิกรรมานิเอตัมมังคารมุตตมังอารติวิรติปาปามชปานาจะสัญญโม อัปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคารมุตตมังคารโบจนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธรรมสวนัง เอตัมมังคารมุตตมังขันติจะโสจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคารมุตตมังตโปจะพามจริยันจะอริยสัจจานทัสนังนิพพานสัจฉิกริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธสาโลกธรรมเมหิสตังยสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพธรรมปราชิตา สัพพทโสถิงคันฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทังวาหุรังวาสกเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมาอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคะอมตังปณีตังยทัชคาสกยมนีสมาหิโตนเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยามพุทธเศโธปริวานยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคละอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยาสุกตสสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปัตตะอมตังวิไคหะ ลัทธาพุทธามุนิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนางปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตติตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณทิฉันทานิพันติธีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจยังอิตราปชาอัตตาทันตัสสะโปสสานิจานสัญญาตจาริโนเนวเทโวนะคันทัพโพนมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโนบทสวดเกปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตารหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุเมตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมปรายามาอิติกริยามาปิกะสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภพรูปตายมาสมโนครุยถาตุเมเหอัตนาวชเนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวินยูครหิตาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาอหิตายาทุกขายะสังวัตันติอาถาตุเมเหปชะเหยยาทายถาตุมเหอัตนาวชเนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวชาอิเมธรรมาวินยูปสัทธาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอาถาตุเมเหอุปสัมปชาวิหารเรยาถาติ บทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตมาปมายุงชรูปณิตัสสานสันติตานาเอเอตังพยัง มรโนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมาปมายังชรูปณิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปชะเหสันติเปโขโยทากายเยนะสัญญโมวาจยะอุทเจตสาตังตัสสะเปตสาสุขายะโหนติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธโมหเวรคติธรรมจาริงธโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคชติธรรมจารีสเพสังขาระอนิจจาติ ยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสังสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสพเพธรรมอนัตตาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาบทสวดอปนกชาดกอปนกถานะเมเกทุติยังอาหุตกิกะเอตทัญญายะเมทวีตังคันเหยยะอปนกังพหุงเวสรนังยันติปภาตานิวนานิจะอารามารุขเจตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสนามุตตมังเนตังสนามาคมัสสะพทุขาปมุญจติโยจัพพุทธันจะธรรมจัสังฆัญจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสามัญปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปสมาคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสนามุตตมังเอตังสรนามาคมัสสะพทุขาปมุจจติ บทสวดภัทเทรัตตคาถาอตีตังนวคเมยานะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาทิ ยถาตีตัมปหินันตาอปันตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุพรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาชีวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวภัทเทกระโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatītā เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatītā เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatītā เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นๆสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānaṃ me anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกัน ตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ข้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน